วันที่ 259 ในการทำโปรเจกต์เปลี่ยน 1,000 เป็นพันล้าน ตอนนี้นะผมเรายังก้าวหน้าต่อไปในการทำโปรเจกต์นะผมเพื่อด้วยใจมุ่งมั่นนะผมเพื่อให้ถึงจุดหมายปลายฝันที่เราวางไว้นะผมตอนนี้นะผมก็เหมือนกับการเล่นเกมต่อจิ๊กซอว์อย่างผมซึ่งผมมีอยู่หลายๆโปรเจกต์นะผมที่กำลังวางแผนไว้นะผมซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่แปลกใหม่ไม่ซ้ำใครนะผมซึ่งมีความสุขสันต์มากๆนะผมตอนนี้นะผมก็รู้สึกมีไฟอย่างลุกโชนมากๆนะผมในการทำโปรเจกต์ในครั้งนี้นะผมเพราะว่าได้ใช้ความสามารถของตัวเองนะผมถึงแม้ตอนนี้นะผมจะใช้เพียงแค่ 20% เองนะครับผมที่มีอยู่นะผมแต่ผมก็คาดหมายว่าถ้าผมดึงความสามารถของตัวเองที่ออกมามากๆผมก็จะสามารถทำให้ไปถึงจุดหมายปลายฝันอย่างที่เราตั้งใจไว้นะผมก็เหมือนกับการต่อจิ๊กซอว์นะผมที่เราค่อยๆต่อไปทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นนะผมอาจจะต่อผิดบ้างถูกบ้างผมก็เป็นเรื่องปกตินะผมแต่เมื่อเรามองไปถึงเป้าหมายที่เราวางไว้แล้วนะผมยังไงซะนะผมเมื่อเราต่อไปสักวันหนึ่งผมก็สำเร็จอย่างแน่นอนนะผมก็โปรดติดตามและให้กำลังใจในการทำโปรเจกต์นะผม